สวัสดีครับ สวัสดีชาว G-Shock by G-Zap ครับผมกลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับ G-Shock by G-Zap Channel นะครับ วันนี้นะฮะก็ต้องบอกว่าผมได้เอานาฬิกาเรือนหนึ่งนะครับมา Unboxing ให้เพื่อนๆได้ดูครับ เราจะ unbox อะไรกันวันนี้นะครับ ก็เห็นกล่องแล้วน่าจะพอเดากันได้บ้างนะครับ ฉะนั้นก็ก่อนที่จะไปชมครับเพื่อนๆครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe Channel ของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมในการที่จะมาเปิดกล่องนะครับ มาพูดถึงรีวิวถึง Casio G-Shock แบบนี้ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันอีกครับ ไปชมกันเลยครับ โอเคครับผมกลับมาฮะวันนี้ต้องบอกว่าเป็นไอเทมสุดพิเศษอีกแล้วนะครับ เพราะว่าไอเทมนี้เนี่ยนะครับเป็น Limited Edition นะครับของ G-Shock ในซีรีส์ Rangeman นะครับ ใครรู้จักซีรีส์นี้บ้างครับ Change the World Change the World Yourself ใครที่เคยเห็นโลโก้นี้ต้องจำซีรีส์นี้ได้แน่นอนครับ นี่ฮะโลโก้ด้านบนผมเลยครับ Love the Sea and the Earth Series ครับผมเป็นซีรีส์รักโลกนั่นเอง รักที่แปลว่ารักษานะครับ เพราะว่าอะไรฮะ Casio G-Shock เนี่ยเขาได้ทำงานนะครับ ได้ collab กับกลุ่มที่อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมมาโดยตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ได้มีการทำในเรื่องของตัวนาฬิกาที่เรียกว่า Earth Watch เนี่ยนะครับมาเรื่อยๆเลยนะครับหลายโมเดลด้วยกันนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับผมก็ได้เอาหนึ่งในโมเดลนั้นนะครับมา unbox ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ Love the Sea and the Earth นะครับแน่นอนว่าเป็นซีรีส์ที่มีมาอย่างยาวนานนะครับ ผมขึ้นรูปให้ดูครับนี่ฮะเป็น Rangeman นะครับหรือว่าเป็น Master of G นะครับของ G-Shock ตัวหนึ่งนะครับที่เขาทำร่วมนะครับกับกลุ่มอนุรักษ์โลกนะครับไม่ว่าจะเป็นสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์นะครับต่างๆ นานาหรือพื้นที่ต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ต้องบอกว่าใครคุ้นเคยกับซีรีส์นี้เนี่ยหรือว่าติดตามซีรีส์นี้มาเนี่ยนะครับก็จะรู้จักกันเป็นอย่างดีเลยนะครับเอาละเรามาดูครับ ตัวกล่องภาพรวมข้างนอกฮะก็จะเป็นสีออกโทน earth tone จริงๆนะสีออกสีครีมนะครับน้ำตาลเบาๆบางๆนะครับนี่เปิดด้านในมาฮะ ตัวนี้แน่นอนนะครับเป็นรุ่นที่วางจำหน่ายนะครับเฉพาะที่ประเทศญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับเพราะว่า Rangeman Series Love the Sea and the Earth เนี่ยนะครับทุกๆปีเลยนะครับจะออกมาปีหนึ่งเนี่ยนะครับจะมีแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นในการที่จะออกนาฬิกาซีรีส์นี้มานะครับและวางจำหน่ายที่ประเทศญี่ปุ่นเท่านั้น คู่มือเป็นภาษาญี่ปุ่นแน่นอนครับขออนุญาตวางตรงนี้นะครับ วันนี้นะฮะคอนเซปต์ดูกล่องครับนี่ ถ้าดูกล่องแล้วรู้เลยว่าเขากำลังจะพูดถึงอะไรนะครับกับสัตว์ที่เขากำลังจะอนุรักษ์นะครับแล้วก็สนับสนุนในการที่จะอนุรักษ์มันคือหมีขั้วโลกนั่นเองนะครับหมีขั้วโลกนั่นเองเพราะอะไรฮะช่วงนี้เนี่ยนะครับอิทธิพลของโลกร้อนเนี่ยกำลังจะทำให้หมีขั้วโลกเนี่ยนะครับใกล้สูญพันธุ์เข้าไปเต็มทีเพราะฉะนั้นก็ได้มีองค์กรต่างๆที่อนุรักษ์เกี่ยวกับสัตว์นะครับหรือว่าอนุรักษ์เกี่ยวกับหมีขาวขั้วโลกเนี่ยนะครับมาช่วยกันตรงนี้นะครับเพื่อที่จะอนุรักษ์เจ้าหมีขาวเนี่ยนะครับให้เขาเรียกว่าคงอยู่หรือว่ายังคงมีสปีชีส์นี้อยู่อีกยาวนานนะครับเอาละครับมาดูกล่องด้านในฮะ Change the world yourself นะครับ Love the sea and the earth นะครับผมขอเรียกเขาว่า Rangeman หมีขาวแล้วกันครับ นะครับก็ต้องบอกว่าเป็น ซีรีส์ที่มีมาอย่างยาวนานนะครับแล้วก็ต้องบอกจริงว่าคือคนที่ติดตามซีรีส์นี้นะครับหรือว่าเก็บสะสมซีรีส์นี้เนี่ยนะครับก็จะติดตามกันมาอย่างยาวนานเช่นเดียวกันฮะอ่ะมาดูที่กล่องครับผม Change the world yourself นะครับมีโลโก้ G-Shock ตรงนี้ที่สำคัญเพื่อนๆถ้าสังเกตนะครับตั้งแต่ผมเปิดกล่องมาเลยนะจะเห็นว่าไม่มีวัสดุที่เป็นพลาสติกเลยเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นเขาพยายามจะใช้วัสดุรักโลกไม่ว่าจะเป็นกระดาษที่ย่อยสลายได้นะครับหรือว่าในเรื่องของวัสดุถุงผ้านะครับที่สามารถย่อยสลายได้เพราะฉะนั้นนี่คือจุดเด่นอย่างหนึ่งนะครับที่ G-Shock เขาพยายามนำเสนอนะครับในเรื่องของซีรีส์รักโลกนะครับหรือหลายๆรุ่นนะครับที่ผลิตออกมานี่เปิดด้านในครับ มีกระดาษนะครับรองตรงนี้ขาวบางนะครับ แล้วก็มีรูปหมีขาวนะครับที่ผมพูดถึงเมื่อกี้คอนเซปต์ในการทำนาฬิกาเรือนนี้ขึ้นมานะครับก็ได้นะครับ inspiration มาจากการอนุรักษ์เจ้าหมีขั้วโลกตัวนี้นี่เองครับ อ่ะเปิดเข้ามาครับผมกล่องด้านในเนี่ยนะครับเป็นกล่องไดคัทที่ทำจากกระดาษนะครับที่ย่อยสลายได้ทั้งหมดเลยนะครับขออนุญาตปิดกล่องตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ เปิดกล่องเข้ามานะครับก็จะมีถุงหูรูดนะครับที่เป็นถุงผ้าแบบนี้เลยนะครับอย่างที่ผมบอกว่าเขาใช้วัสดุนะครับรักโลกทั้งหมดเลยนะครับถุงผ้าแบบนี้แน่นอนว่าย่อยสลายได้นะครับแล้วก็เป็นมิตรต่อโลกและสิ่งแวดล้อมนะครับโอเคครับมีสกรีน Love the Sea ด้วยนะผมว่าเก๋ดีนะครับ เพราะว่าหลายๆแบรนด์ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็พยายามนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของการเขาเรียกว่ารักโลกนะครับหรือว่าลดโลกร้อนนะครับก็ถือว่าเป็นคอนเซปต์ที่ดีนะครับในการผลิตนะครับหรือว่าเป็นคอนเซปต์ที่ดีในการทำ product ออกมาเลยทีเดียวนะครับนี่ฮะข้างในก็จะเป็นม้วนกระดาษนะครับในการที่จะใส่รองด้านในก็สังเกตว่าเขาใช้วัสดุนะครับในการที่จะเอามาทำ packaging เนี่ยได้รักโลกจริงๆนะครับก็สังเกตว่าจะมีหลายๆ product แล้วที่ทำออกมาเป็นคอนเซปต์แบบนี้นี่แบบนี้เลยฮะ ตั้งแต่รุ่นก่อนที่ผม unbox ให้ดูนะครับก็จะเห็นว่าตัวกล่องเอง packaging เองนะครับหรือว่าถุงใส่ก็ตามแต่จะเป็นแบบนี้หมดเลย เอาละครับ มาดูเจ้าหมีขั้วโลกของเรากันครับนี่ครับ หมีขั้วโลกนะครับหรือว่าซีรีส์ Love the Sea and the Earth ของล่าสุดนะครับในช่วงปลายปี 2022 ที่ผ่านมานี่เองนะครับผมเพิ่งได้มีโอกาสเอามารีวิวให้เพื่อนได้ชมนะครับแน่นอนว่าอยากได้เห็นรายละเอียดกันนะครับอยากจะให้เห็นว่ารุ่นนี้มีจุดเด่นยังไงนะครับดีไซน์แบบไหนบ้าง มาดูที่หน้าปัดครับแน่นอนครับดีไซน์ของเขานะครับหน้าปัดก็จะเป็นสีขาวตัดสีฟ้าน้ำเงินนะครับสังเกตนะครับก็จะใช้วัสดุเรซินนะครับด้านในนะครับที่เป็นเรซินเรืองแสงสีฟ้านะครับตรงหน้าจอตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะหน้าจอสีขาวด้านในตัดกับตัวเลขสีดำชัดเจนเลยครับมองจอได้ชัดแจ่มเลยนะครับนี่เห็นไหมครับเพื่อนๆฮะมองหน้าจอได้ชัดเลยนะครับทางเรื่องของตัวเลขนะครับตัวด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นออกสีฟ้าๆนะครับตัวฟอนต์ตัวหนังสือนะครับเพื่อให้ตรงกับคอนเซ็ปต์ของตัวนาฬิกาด้านในนะครับนี่ฮะหน้าจอด้านใน multiband six ก็เป็นสีฟ้าเช่นเดียวกัน ตัดกับสีขาวนะครับ ปุ่มกดตรงนี้นะครับจะเป็นสีโลหะเงินนะครับ ด้านข้างเช่นเดียวกัน นะครับ สีนะครับตัวโทนสีนาฬิกานะครับ ก็จะออกเป็นลักษณะคล้ายๆ กับตัวหมีขั้วโลกเลยนะเขาจะออกเขาเรียกว่าเป็นสีขาวนวลๆนะครับ ออกครีมนิดหนึ่งนะครับ เป็นสีขาวนวลๆออกครีมนิดหนึ่งนะครับ ก็ทำให้นะครับดีไซน์ออกมาเนี่ย ใกล้เคียงนะครับกับเจ้าหมีขั้วโลกตัวนี้มากที่สุดนั่นเองนะครับ ที่สายครับทับโซล่านะครับสกรีนตรงนี้นะครับ ที่สายก็จะเป็นสีพื้นสีเดียวกันเลยนะครับ สีขาวนวลๆเนาะนะครับ ฝั่งทางด้านนี้นะครับ ตัวนี้เป็น strap นะครับที่มาพร้อม tag ของญี่ปุ่นไม่มีอะไรนะครับ กล่องทางด้านนี้นะครับ ตัวสายก็จะสกรีนว่า change the world yourself นะครับ แล้วก็ตัว strap ตรงนี้นะครับ ที่เก็บสายก็จะเป็นสีดำรมดำนะครับ เช่นเดียวกับตะขอตรงนี้นะครับ ตัวสายก็เป็นพื้นผิวสีเดียวกันเลยนะครับผมให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับ นี่เห็นไหมครับ นะครับ ก็ดีไซน์สีสันนะผมว่าทำให้เข้ากับเจ้าหมีขั้วโลกมากๆนะครับ ตัวสีสันฮะก่อนที่ดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ผมขออนุญาตให้เพื่อนๆมาดูตรงนี้อีกนิดนึงนะครับ ก็ชื่อรุ่นของเขานะครับ นี่เลยครับ มันคือ Rangeman GW 9408KJ-7JR นะครับ นี่คือรหัสรุ่นของเขา base model Rangeman นั่นเองนะครับ ก็แน่นอนว่า ใครรู้จักนะครับ Rangeman ก็คือฉายาอีกฉายาหนึ่งก็คือแมวนั่นเองนะฮะมาดูด้านหลังกันต่อครับเพื่อนๆครับ ด้านหลังนะครับก็จะมีนะครับ texture ของสายนะครับเป็นลักษณะของ skeleton ก็คือใสๆนะครับเพราะว่าด้านในเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ครับตัวสายของเขาเนี่ยเป็นวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ด้านในนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีเรซินใสๆคลุมอยู่ 1 ชั้นนะครับแล้วก็คาร์บอนไฟเบอร์ด้านในแน่นอนว่าความแข็งแกร่งของสายคาร์บอนไฟเบอร์นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับนะใช้ทนใช้ยาวนานนะครับแล้วก็ขาดยากมากๆนะครับ texture สีด้านในนะครับตัวสายจะเป็นสีฟ้าๆนะครับสีออกฟ้าๆเลยนะครับเข้ากับคอนเซปต์ตัวหน้าเรือนของตัวนาฬิกาเลย Cover back ด้านหลังตรงนี้ครับแน่นอนยิงเลเซอร์มาเป็นสัญลักษณ์ Love the Sea and the Earth 2022 ใครที่เก็บซีรีส์นี้มานะครับหรือว่านักสะสมหรือ collector ทั้งหลายจะรู้เลยว่า Love the Sea and the Earth เนี่ยออกมาปีละ 1 รุ่นเนี่ยนะครับก็จะเป็นรุ่นประจำปีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น 22 21 20 นะครับ19 18 17 16 นะครับเพราะฉะนั้นก็ใครที่เก็บมาเรื่อยๆ ก็จะเห็นว่านะครับตัว cover back ด้านหลังก็จะมีสกรีนเห็นไหมฮะตัวนี้อย่าง สกรีนว่า 2022 ก็ชัดเจนเลยเป็นโมเดลของ 2022 นั่นเอง นะครับนี่เป็นยังไงบ้างฮะแน่นอนว่าตัว cover back ด้านหลังก็จะเป็น signature ที่ชัดเจนของซีรีส์นี้เลยนะครับ ผมขออนุญาตนะฮะนี่ให้ดูด้านข้างตรงนี้เห็นไหมครับปุ่มสีเงินเขาก็ยังมีลูกเล่นในเรื่องของการตัดสีฟ้าตรงนี้นะครับเพื่อให้เข้ากับคอนเซปต์ของตัวนาฬิกาที่เขาดีไซน์มานะครับ เอาละ ขออนุญาตทาบข้อให้เพื่อนดูนิดนึงครับนี่เป็นไงบ้างครับ ก็ต้องบอกว่าตัวสีเนี่ยมีความเข้ากันกับแพ็กเกจมากเลยนะฮะสีจะออกขาวๆนวลๆนะครับขาวนวลๆนิดนึงนะครับจะออกครีมๆนะครับตามคอนเซปต์ของหมีขั้วโลกเลยนะฮะขึ้นข้อเป็นไงบ้างครับ Rangeman นี่เต็มข้ออยู่แล้วนะหน้าปัดมองเห็นตัวเลขได้ชัดเจน นะครับแล้วก็หน้าปัดค่อนข้างมีขนาดที่ใหญ่เต็มข้อมือเลยนะครับฉะนั้นก็ใครที่ชื่นชอบซีรีส์นี้อยู่แล้วนะครับก็จะรู้เป็นอย่างดีเลยนะฮะสวยไหมครับ ใครชอบนาฬิกาสายดิจิตอลนี่ผมบอกเลยว่าห้ามพลาด Rangeman นี่ฮะขนาดหน้าเรือนของเขาครับเพื่อนๆครับ เป็นไงครับ ผมว่าอยู่บนข้อมือนะคนที่ผิวออกขาวหน่อยนะครับหรือว่าออกเหลืองแดงหน่อยจริงใส่ได้นะครับผมก็ผิวเข้มนิดนึงเหลืองแดง นะครับก็กำลังดีนะครับสีออกโทนอ่อนนิดนึงนะครับใครที่ชื่นชอบสีแนวนี้ก็ใช้งานได้นะครับหรือว่าใครที่เป็น collector ยิ่งห้ามพลาดเลยนะครับมาพูดถึงสเปคอื่นๆบ้างครับตัวนี้รองรับนะครับ Tough Solar System นะครับหรือว่าระบบพลังงานแสงอาทิตย์รักโลกร้อนแน่นอนว่าใช้ชาร์จพลังงานผ่านแสงอาทิตย์เลยนะครับนี่ที่สำคัญที่สุดตัวนี้มี Triple Sensor นะครับสามารถวัดอุณหภูมิได้นะครับมีเข็มทิศระบบเข็มทิศในตัวนะครับวัดความสูงได้ Altimeter นะครับแล้วก็วัดความกดอากาศได้นะครับผมขออนุญาตกดฟังก์ชันให้ดูครับ นี่ฮะ ดูเวลาโลกได้ stopwatch นะครับ timer alarm นะครับ sunrise sunset ดูเวลาพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกได้นะครับนี่ก็สามารถสำหรับคนที่ extreme เดินป่าก็สามารถใช้งานฟังก์ชันนี้ได้ นะครับ recall นะครับสามารถบันทึกการเดินทางของเราได้นะครับตัวเลขค่าต่างๆที่ในเวลาเราใช้เดินป่าหรือเดินทางนะครับนี่ฮะนี่คือฟังก์ชันของ Rangeman นะครับและที่พลาดไม่ได้ครับผมนะครับเรายังมีในเรื่องของฟังก์ชันอื่นๆนะครับที่ Rangeman นะครับเขาจะนำเสนอนะครับนี่ก็ต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์สำคัญนะครับอย่างเช่น Altimeter นะครับวัดความสูงนะครับหรือว่าจะเป็น Compass นะครับเข็มทิศดิจิตอล สังเกตเวลาผมหมุนนาฬิกาเห็นไหมครับตัวเลขก็จะเปลี่ยนไปนะครับนี่ บารอมิเตอร์นะครับ วัดความกดอากาศนะครับรวมถึงวัดอุณหภูมิด้วยนะครับนี่ตรงนี้เลยนะครับ 30.4 องศาเซลเซียส นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่านะครับให้ฟังก์ชันมาอย่างครบถ้วนนะผมต้องบอกอย่างนั้นเลย เนี่ยครับ ฉะนั้นเนี่ยคือใครที่ใช้งาน Rangeman มาก็จะรู้เป็นอย่างดีว่า Triple Sensor เนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์กับคนที่มี Activity ประเภทไหนครับประเภท Extreme นะครับเดินป่าเดินเขานะครับใช้งานในเรื่องของการวัดค่าต่างๆไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิความชันเข็มทิศนะครับก็สามารถใช้งานเจ้าตัว Rangeman ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเลยทีเดียวนะครับ ที่สำคัญที่สุดตัวนี้กันน้ำ200 เมตรกันกระแทกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสายลุยไม่ต้องกังวลใจไปเลยครับมันสามารถนะครับกันกระแทกกันน้ำได้200 เมตรด้วยนะครับนี่สำคัญเลยผมก็ยัดกดไฟให้ดูครับเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ครับนอกจากฟังก์ชันแล้วนี่ครับ เวลากดไฟจะมีสัญลักษณ์ขึ้นมาชัดเจนเลยนะครับ สัญลักษณ์ตรงนี้ผมขึ้นรูปให้ดูครับเพื่อนๆครับก็จะเป็นสัญลักษณ์ที่เป็น signature อีกอย่างหนึ่งนะครับของซีรีส์ Love the Sea นะครับ ว้าว นะครับนี่คือข้อมูลครับเพื่อนๆครับแน่นอนว่าได้ข้อมูลสเปคตัวเรือนที่มาที่ไปแล้วไม่บอกราคาไม่ได้ใช่ไหมครับผมขออนุญาตให้ดูราคาที่ป้ายเลยแล้วกันครับชัดเจนไปเลยครับนี่ฮะ ราคาที่ป้ายของเขาครับอยู่ที่ 58,300 เยนนะครับเพื่อนๆลองคูณคร่าวๆดูก็ได้ครับว่าประมาณตีเป็นเงินไทยเท่าไหร่นะครับอย่าลืมบวกภาษีบวกค่าขนส่งบวกอะไรต่างๆนะครับนั่นแหละครับราคาบ้านเราก็จะประมาณนั้นนะครับราคาป้ายประมาณนี้ในไทยตอนนี้สนนราคานะครับที่วางจำหน่ายกันอยู่จะอยู่ที่ประมาณนะครับหมื่นปลายๆถึง 20,000 ต้นๆนะครับถือว่าราคาก็ไม่แรงมากนะเพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วซีรีส์นี้เนี่ยนะครับเนื่องจากเป็น Limited Edition พอสินค้าหมดราคาก็จะขยับตามนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับใครที่สะสมซีรีส์นี้อยู่จะรู้เป็นอย่างดีเลยว่ารุ่นเก่าๆที่ออกมาก่อนหน้านี้ในซีรีส์ Love the Sea เนี่ยนะครับราคาตอนนี้ขึ้นไปไกลมากนะครับสำหรับนักสะสมเองโอเคครับวันนี้ก็ผมมาให้เป็น detail รายละเอียดครับดูกันอีกครั้งหนึ่งครับกับเจ้าหมีขั้วโลกของเรานะครับกับซีรีส์ Love the Sea and the Earth ล่าสุดนะครับปลายปี 2022 นะครับใครที่อยากจะเก็บสะสมนะครับหรือว่าใครที่สะสมอยู่แล้วหรือใครอยากจะนำไปใช้งานหรือใครอยากจะเริ่มต้นสะสมก็ลองดูไว้เป็นข้อมูลครับวันนี้ผมมา ให้ข้อมูลกับเพื่อนๆเอาไว้ตัดสินใจในการที่จะเลือกหานะครับมาเก็บหรือมาใช้งานกันแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ gshock by Gzap ครับผมขอบคุณครับ